มันอันรัก
แม่น้องมอส
เอ๊ะ
สบายดีพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดโรงเรียน แต่ทางนี้คารามาสามทาง
บักมอสอยู่ใช่จ้ะนี่
อยู่กรุงเทพ
ไปกรุงเทพอีกแน่ ว่ามันไปถึงบัดวะ
มันไปกรุงเทพ
ห่วยพอเดือนตีเนาะพี่เนาะ
เพื่อนนั่นเด้นะ
บ่ยายมัน
ไปกับเมีย
โย
<laughs> มันสิปากันบ่คือได้ไปนำกันบ่
ตะกี้ว่าสิป้ากันก็เลย
ว่าสูตรบักมอสพี่น้องน้องมอส
บ่ได้ป้ากัน
ไปนำกันกับเมียเลยเนี่ย
แม่น
เฮ็ดงานยังน่ะ
ไปนำกันน่ะนะมันจังบ่มีเรื่องมีราว
งาน ขายทุกสิ่งทุกอย่างขายทั้งหมูลาบทั้ง หมูปิ่นทั้ง ไก่ทั้งไก่
คอยเห็นคลิปอ้าว มาอันมันไปขายยังอยู่กับใช้กับเมียมันนี่ว่าห่วย
บ่ได้คอยอยู่ดอกอันบางทีเพิ่นก็ไปขายแทน
หักบ่ได้แซ่บบ่ได้แซ่บรอหยอกลงมัน
อย่าเฮ็ดรออย่าเฮ็ด
แถวร้านแถวหยังก็ประมาณมา
นั่งนี่ดิ อืม
แต่
เขาออกไปขายตามตลาดบ่
เป็นงาน
เออไปงานแล้วออกไปขาย
แม่น
บ่ยาย
มันได้ในงานคาราบาว
อืม
คันบ่มีงานกับใครอยู่ฮะ
แม่น
เออ
อัน
ก็สิแบบร้านค้าหั้นนี่แหละเนาะ
แบบมันมีงานบอกงานบุญไปเนาะ
เออแบบ
เออ
พวกดาราเขามาลงเป็นงานแน่เนี่ยนะ
อืม อืม
แล้วไป
เขาตั้งแบบ3 มื้อ 3 คืนแน่เนี่ยนะ
เขาก็ไปตะ
เฮ็ดงานยิ่งใหญ่เด้เขาก็ไปขายเท่านั้นแหละ
เออ
เบิดเขาก็เทไปเอา
อืม
เออของเขาก็บ่ได้ไกลอันจากหมองตั้งร้านแน่เนี่ยนะนั่นแหละคือบ้านน้องแต่บ้าน
แม่ถ่ายคลิปกันลูก
บ่ยาย
นั่นนี่นะ
ขายเองบ่หรือขายเฒ่าแก่
ขายกับเฒ่าแก่ ขายนำกัน
เฮ็ดหยัง
อยากเล่นอยู่ห้อง เล่นอยู่ห้องได้เดี๋ยวแม่ก็เอานอนแล้วนี่
อืมขายเฒ่าแก่ถ้าแม่นขายเองแต่สิได้เงินเนาะ
เจ้าไหนป้าก็ไปหาป้าไอ้มี่เจ้าไอ้มี่มาเล่นน้ำนั่นนี่
ขายเอง ขายดี
อืม
อันไก่นี่เขาเจ้าอบเขาโอ่งเนาะ
อืม
มันสิ้นละ50 บาท ตัวละ100ว่าง่าย
ไก่อบโอ่ง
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 ทั้งเห็นลูกอบก็คือสิแซ่บแล้วอย่างห้อย
<laughs>
ว่ามันก็เห็ดเป็นไหน มันมักลงอีหยังเขาว่า สุดยอดเขาว่าเยี่ยมเยี่ยมเขาว่า
อืม
เออ
เห็ดเป็นเขาว่าเขาย่อง
อืมมันเฮ็ดกินเป็น
อยู่ไปนั่นแหละ
มันอยู่นี่น่ะ
เนี่ย
มันอยู่มันก็ตามมาหอมมาคุงเด้
เลี้ยงกันกันเลย กันแล้วเบิ่งอยู่ไปเรื่อยๆลูกเอ้ย ไม่ใช่มีเงินเหรอ
ป้าไปแม่ป้าไปแม่พาไปปะ
เดียวอ่ะยังกันเป็น
ไปนะ ไปหาพ่อไป
เพียงมาปลาลูกว่า
ไปเอาเฮ้ย
อยู่กรุงเทพบ่อยู่ที่
อ๋อนี่
อุบคิดบางใหญ่นี่นะ
อืม
เลยบางใหญ่ไปอีก
อืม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 
เอาพี่บ่ได้แพ้ท้องแพ้ใสบ่
ขี้เนี่ยขี้นะเมื่อยอยู่
อืม
เฮ้ยแบบว่าห้างอีหยังนี่นะบ่มีบ่
นี่เป็นบางเถื่อ
อืม
บ่ยายจักเดือนแล้วจ้ะนี่
ประมาณ
ไปเอกแนะ
ยัง
ฮ่าบ่ไปขอว่าให้ไป
ไปนะฮะเดือนอะไร
ไปมัน ไปมันสิแพง ประมาณ120,000บ่เจ้าว่าน่ะ บ่พี่แสนเช้าบ่จะว่าน่ะ
5 เดือนเราบอกนี่เถื่อ
เอ็กซ์อะ
เออ
มัน15 เดือนแล้วบ่นี่
แสนเศร้า
บอกว่าไปเอกเบิ่งว่ามันสิจักเดือนจักเดือน
ยัง บ่มีเงินเลย
ขายข่าวน่ะซ้อมนึง <laughs>
ขายข้าวกับ
ผู้เป็นอาน่ะอยากฮู้กลัวฮอดผู้ถือผ้านะพี่น้อง <laughs> อยากฮู้ว่าจักเดือนจักเดือนน่ะ
นี่นั่นแหละ
บอกยังบ่ทันมีเงินตัวถ้านับเอ็กผัดอัน
นั่งไปนะ
ขายยมขายยาอีกเด้ เอาไปเสียหลายได้
เออประมาณแสนปลายนี่แหละ
แน่
เขาเจ้าก็ใช้ยาบำรุงเขาเด้
ไป เอาไปซ่าบังนะ
เนี่ยเขาเจ้าก็เออก็
นั่นแหละ
เศร้าเบิ่งหั้นแล้ว
อีเจ้าบ่
ว่าได้จักเดือนหั้นเด้
อันตราซาว
หัวใจมันเต้นปกติบ่อิหยัง
สมมุติว่าเขาเฮาเมื่อยเนาะ
ผ่าท้องแล้ว
ยัง
เอาสาวอัน ยาย
อ้าวก็บ่ทันละอันนั้นแหละเนาะ
เออ
จักเดือนเฮ้ย
หาก็ได้ซำนี้เนาะอีข้าวไปใช้
จักเดือนจังฝาก
สามหรือสี่อีนาง
สี่
เนาะสี่ได้
จักหาซะยายเอ้ย
สามสี่ขึ้นไป
โอเด้เขาก็เอายาให้กิน
อืม
แห่งตัวอายุแห่งกลายแห่งเปล่ากินยาเนาะ
โอ้ยของเพิ่นอันนั้นลืมแล้วเหรอเนาะ
อันเอื้อยไปน่ะ2 เดือนเขาเจ้าบ่รับ
อืม
ยังน้อยบ่
มันยังน้อยเขาเจ้าบ่รับหลังจากแรกก็เดียวนี่เนาะ
อันนี้ก็ อีก 3-4 เดือน
โอ้ย ทำนานไปก็เขาให้อีก
บ่
เขาบ่ให้เด้มันบ่แม่นอยู่ไทยอยู่ไทยนี่ฮอดเขาเจ้าให้อย่างนี้แหละ
เขาบอกว่าให้ดอก อัน
ถ้าว่าบ่ให้ค่ะคะแนนบ่ถามเขาเขาว่า
เออ
อืมอืมอืม
แล้วแต่เราอยากผากไสได้เขาเจ้าก็บ่นั่นดอก
เป็นมาแล้วมันยาก
บัดเจ้าอยากไปได้คลอดนำเขาเด้มีใบอันน่ะบ่พ่อ
เดือนขึ้นไป
เป็นคือผ้าแต่บ่
อืม
ห้า
เออ
เบิ่ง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 
ได้จักคนน่ะได้สองบ่
สาม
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 สามคนน่ะบ่
ผู้ที่สี่ในท้อง
ยิ่งชาย
ผู้ที่สี่
ชาย
บ่ได้คุ้มได้
ผู้ที่
ยิ่ง
ชิ่งบ่
เฮาคุกอยู่
ลอย
บ่ซับปานใดเนาะ
จักมันติดขาแล้วเขาก็บ่ฮู้
อย่าว่ารายยายเอ้ยข่อยกินยาคุมยังไง
ยาคุ้มมันบ่ได้อันนั้นเลยตั้งเถื่อก็ได้
จัก
เนาะยาย
ถึกเม็ดได้สิก็ยังว่าสงสัยถึกเม็ดเข้าให้ได้ลูกก็ยังว่า
อ่ะ อีว่าอีว่าว่ากูว่าสิ
เนาะ อ้าว
ถ้าเราได้ยินบางคนน่ะ
บ่ได้เอามันลอยมา
ยายถ้าเราได้ยินบางคนน่ะซักก็ได้ เนาะ
สิว่าจังได๋สกินมาจะเป็นจักปีเนาะ
ซักก็ได้กิน
โอ้ยเว้าหลาย
โอ้ยเขากิน
ก็ได้
ลัง
เออ
มาลูกเขา
อันไป
ปัก
17 ปี
กินยาคุมแล้ว
เออ
เนาะ
กัน
ปักสิมาอยู่พามาอยู่
ได้ ใส่ห่วงยังว่าเนาะใส่ห่วงมัน
นางบี้อีกแล้วเนาะ <laughs> นางบี้
อืม
ยังว่ามัน
อยู่เป็นเท้าฉันนาง
อืม
นอกห่วง
อืม
อันบ้านนี้เขาว่าสิบ่พังเข้มเอาอันพังเข้มน่ะคักอัน มันจัง
หมอสิได้ลูกมายิงนะหมอนี่นะหมาหมอเกี่ยง
บ่แพ้
เออเธอก็พันว่าเด้ได้สร้อยได้แหวน
อืม
พาก็จะเอาสร้อยเอาแหวนให้
บางช่วงเกี่ยวข้าวนี้ขอย
ได้ อันได้ผู้หญิงกันพอดีชายสองหญิงสองเนาะ
เออใส่ซองยิงซองผู้ดีบ่เสียค่าดองนะ อยู่ทึน
อยู่ที่
ว้าเตอเบิดลูกหมดก็บักหลาย ไปบักแสบอีกก็ยังทันกำลังเริ่ม
บักมอสยัง ห่วย
ป้าชื่อบักเส
อีเยี่ยมก็เอามานักๆอีเยี่ยมก็
ไปชื่อใหญ่ไปชื่อ
มันอยู่ใจเดียวนี่ บักแสบนะ
เขาเฮียน
อิหยังคนหล่อ
เอาเงี้ยตัวหนึ่งผัว
ฮะ
อืม
ไปเข้าโรงเรียนเถอะ
เลิกแต่อนุบาลมาเดี๋ยวนี้
อนุบาลเข้าบ่หับแล้วเธอสิมาพาย
เขาบ่หับเลย
เออ เขาอยู่ชั้นปหนึ่งนะ
ชิสว่า
สีสว่าง
นั่นบ่
เขาอะไรคือ
เขาไหลไปสีสว่าง
สว่าง
ป้าแต่อย่างลูก
เกิดก่อนเกิดลำลังหมู่ มันเข้าอันเกิดลำลังเกิดก่อนเขาได้อนุบาล2อนุบาล3จะอันใครไม่ว่าเขาเด็กคอยให้มันอยู่บัดมือว่ะ
อิหยัง ดู มานำเอาบ่
เอ๊ะ
พอมันมีอาหลินว่ะ
ลงลง
เอออยู่ได้บ่วะอยู่ได้บ่วะ
เจ้าน่ะมือเลยเอามันเดี๋ยวนี้
เออถูกแล้ว
อันเลิกโรงเรียนแล้วมาเขียนน้ำอาตอนแรกแล้วก็ไปวะ
เออ
ว่าสิมาเข้าอนุบาลห่วย บ่แต่มาเขาไหลเพิ่นลงสีสว่างติ
มันเพิ่นใหญ่เด้
7 ปี
7 ปีว่ะ
7 ปี
หากรุ่นเดียวกันก็ยังอยู่อยู่ได้
ว่าคันเขาให้อ้ำ
เห็นกันยัง
จะฮอด8 ปีเพิ่นยังอนุบาล
อืม บัดหมอน่ะ
อ้ำเกิดก่อนนะ
มันน่ะตัวน้อยเลยจ้ะ
จักแล้วก็ว่ามันบ่จักควมเขา
นี่อ้ำนะลูกไผ
ลูกอีหมอ
มันคือได้
อืมมันสูง
ลูกอีทองมาจักบ่ลูกอีทองมา
มัน
โอ้
เยี่ยมดำ
แม่บ่เพียงตอนอยากไปนี่
ฮะ
โหแหละนะมันมาเขาเอาเนี่ย
อืม
เออก็เกิดก่อนอีกนะ เกิดก่อนบักบี้อีก
อืมเขาสิว่าม่อนนี่สิได้กว่าบ่
บักบี้
นั่นบ่ฮู้จักหยังแหละเขาอนุบาลหมู่นะแม่
จักคา
อันลูกไอ้แววมาผ่าเอานะ
อันนี้หมอก็ยังอัน
อ่า
ลูกไอ้แววมาผ่า
มันบ่ได้ให้แม่มันเผาค่ะ
เขาบริจาคยังได้
บ่ฮู้จัก
บริจาคยังได้
บ่
ถ้าพ่อเขาจะให้เขาอนุบาล
อืม
เอออันนั้นน่ะห้วยมันปะคายหมากเวลาเขาโดยมันว่าโว้ย
อ้าว
อืม
มันสลัดแบบนั้นนะ
นี่นะ
อืม
ซื้อใหม่เลย
เมื่อนั้นไปโรงเรียนเจ็บท้องอาเอ้ยเจ็บท้องแล้วหายหายแล้วว่าครู่คนว่าขาน้อยน่ะเจ็บ
คือใหม่แท้อ้างเบิดเงินแหละ เบิดแล้วเงินน่ะ
ป้าบอกว่าขอนำพ่อไก่มาซื้อห่านปลาติง
ท้องแห้ง ขาน้อยน่ะเจ็บท้องแห้งเขาเลยพาไปหาหมอที่สว่าง
เออ
อืม
กูน่ะเตะ
คอยมาหาเอาแล้วเขาบอก
โอ้ยเจอมันเป็นตาซัง <laughs> เนาะ
เอาเตะ
เจอมันเป็นตาซัง
เกิดปีเดียวกับวีนะ
ฮะ
บ่ยาย
เอาตามโต๊ะตาม
เจ็บท้องถ่ายบ่หรือเจ็บท้อง
เจ็บท้องมันกระเพาะ
อืมนั่นยังกะบ่คู่
ครูพาไปหาหมอที่สว่าง
อืม
หาย
อืม
ก็เลยเบิดเงิน4,000 กีบ ไปเพราะว่าเห็นมันหนังเจ้าของก็ตกใจแล้วเนาะว่าลูกเป็นยังคงยามมื้อเช้าเขาปกติอยู่เลย
อืม
อืม
เขาไปอยู่ห้องหมออย่าว่ารถส้นรถยัง
อืม
ว่าเจ็บท้อง
นี่
มันเมื่อเลยอะไรอีกคำนะ
อืมมันจะ
น่าเลย
ว่ายังไง
ด้วย
กินเป็นกินอันนี้นะ
เอาเช้าอันนี้ใช้มาผสมดอกพริกนะ
ไว้ตรงเฮียน
เช้า หวยไปหล่าแท้
ปลา
โอเคยังมันเห็ดยังมันสมเนาะ
อืม
เออแม่น
เขาเจ้าสมซากให้นั่นได้สัก
อืม
เคยทำงานเขามาเลย
น้ำพริกซี่
ไป
ห่วย
ฮะ
อื่นน่ะ
บ่ยายผู้มาก็มาเลย
อ่ะ
สิไป
เขามาเมื่อ
อืม
อีกมื้ออื่นเขาว่า
วาน แล้วล่ะ
แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเจ้าใหม่บ่
ขา ไปไหมวะนี่อีกส่วนหนึ่ง
ขาไปไหมบ้าน
อู้
เอาไปแล้วไปเลย
ยังอีก
ปีนี้ตั้งมันบ่หนาวเด้แดดปีนี้
เนาะ
ยังอีกวันที่26 เขาเก็บ
เมื่อวานนี่นะสมาลมแท้ยังมาเย็น
เมื่อวานเพิ่นลมแฮง
ไปแล้วค่ะมันน่ะบ่ตายนี่
อืม
อืม เหตุบ่
เบอร์แล้วนอนตายกองเพื่อง
ลมเหตุบ่
โอ้ย
กระพัง
นั่นแหละจังว่าลมเป็นหัวเป็นหัว
นั่นแหละหัวมืออันตื่นมาแล้วหัวจักว่าลมสิมีนะ
อืม
ล่มอะไรได้เมื่อวานนี่นะ
อืม
เป็นหัวเป็นหัวมา
ลม
เรานอนอยู่หน้า
อ
เห็ดกืองเห็ดอัน
ม
หมงอยู่นอนตุ่มประหมหมู่มาหาแล้วคนหนึง
อืม อืม
อืม
มาปลุกกับบลูกสมอแล้วมาไปผู้ที่สองมาแล้วมาปลุกกับลูกไปคุ้ยแข็งแล้ว
อืม
อืม
โอ้จักตาย
ประมาณ10 โมงเลยไป
จักตายแต่ข้าวแล้วเนาะนาง
อยู่ก็อยู่ผู้เดียวแล้ว
อืม
ลูกเมียก็บ่มี
อืม
นี่อันก่อนจีเฮือดฮอดอันหน้ามันยายริว หน้าละ
แถวซุ่มน่ะบ่อีนาง
อยู่ซะ
ขวามือเฮาไปนี่แต่ว่า
เออเออเอออยู่พวกมือ
แท้เฮือนคุณนุกดิ
เออลุงหน้าเด้
เลยมาพี่
อืม
เลยมาทางนี้เนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
บัดเนาะ
แถวป่าแถวหยังน่ะเห็นอยู่ ไปสิไปหาลูกก็ได้
จักโมงละ7:30ละ
11 โมง
11:22
เลิกแล้ว
11:30บ่เขาเลิกนะ
อืม
อืมพอดีเจ้าขี่รถลงไป
11:30
พอดีเนาะมาเฮ็ดโรงเรียนแล้วก็หาลูก
ปฐมเลย
เสียงรถไผวะ
ทำไมแต่ยัง
มาจอดคันสิย่างเข้ามาหาก็บ่ย่างเข้ามา ใจรู้ซ้อม ออกมาบ่เห็นแต่รถ
มาเจาะแล้วเนี่ยแล้วไปเห็ดน้ำเขานี่
กึกกักกึกกักกึกกักอยู่บ่เห็นคน
สองมือเด้บ่ได้มาเห็ดน้ำเขา
อะไรนี่นะ